คราวนี้เป็น TOEIC part ที่ 3 นะ ก่อนไปฟังคน 2 คนคุยกัน นักเรียนต้องอ่านโจทย์และ choice ก่อนนะ โจทย์เขาถามว่า What problem has the team been experiencing? Experience ปกติแปลว่า ประสบการณ์ใช่ป่ะ แต่จริงๆเนี่ยเป็น verb ได้ แปลว่าประสบพบเจอฮะ experience ประสบพบเจอ experience ประสบพบเจอ เขาบอกว่าตอนเนี้ยทีมงานน่ะกำลังประสบพบเจอปัญหาอะไรอยู่ A บอกว่า low sales figure figure แปลว่าตัวเลขได้ฮะ figure ตัวเลข figure ตัวเลข ถ้าเกิดเป็นเวทีนางงามเนี่ย figure จะแปลว่าสัตว์อะไรฮะ แปลว่าสัดส่วนก็ได้นะครับ จริงๆ มันอาจจะมีหลายความหมาย แปลว่าตารางรูปภาพ สัดส่วนตัวเลขได้หมดเลย เขาบอกว่าตัวเลขยอดขายต่ำมาก ขายได้แค่ 5 ตัวเองเสื้อผ้า B บอก high turnover rates อัตราการลาออกสูงมาก เกลียดเจ้านายกันอะ turnover แปลว่าการลาออกฮะ turnover การลาออก การสับเปลี่ยนหมุนเวียนพนักงานแบบเนี้ย C negative feedback ได้รับผลตอบรับที่เป็นเชิงลบอ่ะ ลูกค้าด่ากันตรึมเลย D dog technical issues issues แปลว่าประเด็นหรือปัญหาฮะ issues ประเด็นหรือปัญหา ปัญหาด้านเทคนิคอะแก ลองไปฟังเลยฮะ
I heard there's going to be a new training program for customer service representatives.
Yes, it starts next Monday. It's supposed to help improve our communication skills.
Do we need to sign up for it?
I believe our manager will enroll us automatically. We should receive a confirmation email by the end of this week.
That's good to know. Do you think it will be useful?
Definitely. Our team has been struggling with customer complaints lately.
Question. What problem has the team been experiencing?
มาเฉลยกันนะฮะ Dialogue เนี่ย เจน่ะพูดก่อนนะฮะว่า I heard there's going to be a new training program for customer service representatives. Representatives แปลว่าตัวแทนครับ แต่ในที่นี้น่าจะสื่อประมาณว่าพนักงานที่เป็นฝ่าย customer service ดูแลลูกค้า ฉันน่ะได้ยินมาว่าจะมีการจัดการ training สำหรับพนักงานที่ต้องดูแลลูกค้าฝ่าย customer service ใช่เปล่า Mark บอกว่า yes ใช่ It starts next Monday มันจะเริ่มจันทร์หน้าแหละแก It's supposed to help improve our communication skills. มันควรจะช่วยพวกเราพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารนะ เราจะได้คุยกับลูกค้าได้ดีขึ้น ลูกค้าจะได้ไม่วีนเราอะ Supposed to แปลว่าควรจะ supposed to ควรจะ ถัดไปเจนก็ตอบว่า Do we need to sign up for it? Sign up แปลว่าอะไร สมัครใช่ไหมสมัครลงทะเบียนอะพวกเราอะจะต้องลงทะเบียนหรือเปล่าแก มาร์คตอบว่า I believe our manager will enroll us. Enroll แปลว่าลงทะเบียนฮะ enroll ลงทะเบียน enroll ลงทะเบียน Automatically. We should receive a confirmation email by the end of this week. ฉันเชื่อว่าผู้จัดการคงจะลงทะเบียนให้เราอัตโนมัติเลยแก เขาเห็นเราพูดจาไม่ค่อยดีกันอะพวกเราควรจะได้รับอีเมลการ confirm เข้าร่วมการ training เนี่ย ไม่เกินสัปดาห์นี้หรอกแก อดใจรอไว้เถอะ เจนบอกว่า That's good to know. เฮ้ย ดีเลย ดีใจที่รู้แบบนี้นะ Do you think it will be useful? แกคิดว่าการ train เนี่ยมีประโยชน์เปล่าวะ มาร์คบอกว่า Definitely. มีประโยชน์ไหม แน่นอนเลย Definitely แน่นอนเลย Definitely แน่นอนเลย Our team has been struggling. Struggling มันจะแปลว่าล้มลุกคลุกคลาน ดิ้นรนฮะ Struggling ดิ้นรน struggling ดิ้นรนครูเบิร์ตแปลว่าล้มลุกคลุกคลานแล้วกัน With customer complaints lately. คำว่า complaint จริงๆ แล้วมาจาก verb คือคำว่า complain ที่แปลว่าบ่นตำหนิต่อว่า complaint เป็นคำนามก็คือการร้องเรียนการร้องทุกข์การบ่นของลูกค้า เขาบอกว่าแน่นอนเลยมันต้องช่วยแน่ๆ ทีมของเราอะล้มลุกคลุกคลานกับปัญหาการบ่นตำหนิต่อว่าจากลูกค้าเยอะมากเลยช่วงเนี้ย ลูกค้าวีนแตกสื่อประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคำตอบคืออะไรนะ โจทย์เขาถามว่าทีมงานเจอปัญหาอะไรอยู่ A บอกว่าปัญหาตัวเลขยอดขายต่ำผิด B บอกว่าอัตราการลาออกสูงผิด C บอกว่า feedback ที่เป็นลบ เฮ้ย มีแนวโน้มนะ เพราะว่าการที่ลูกค้าเนี่ยเขาบ่นตำหนิต่อว่าคือ feedback เชิงลบใช่ป่ะ เก็บไว้ก่อน D dog บอกว่าประเด็นด้านปัญหาด้านเทคนิคไม่ใช่ ตอบเป็นข้อ C cat เขาหลอกเรานี่เองเปลี่ยนศัพท์เล็กน้อย เปลี่ยนจาก complaint การบ่นตำหนิต่อว่าเป็น negative feedback ระวังถูกหลอกนะครับ